นี่หนูหนูคุณคะคุณขาที่เขาชอบแอบมองแอบส่องคุณอยู่นั้นหนาก็เพราะว่าเขาชอบคุณ รู้ตัวไว้ได้เลยนะคะที่เขาชอบแอบมองชอบส่องคุณอยู่ตลอดเวลาเนี่ยไม่ต้องสงสัยมันชัดไม่รู้จะชัดยังไงแล้วว่าเขาอะแอบชอบคุณอยู่ คุณจะสังเกตเห็นเลยว่าบางครั้งบางทีเขามองคุณบ่อยๆแอบมองบ่อยๆแอบส่องบ่อยๆแล้วชอบช่วยเหลือคุณด้วยนะเออนะชอบมาช่วยเหลือช่วยคุณเล็กๆน้อยๆช่วยอะไรได้ก็ช่วยก็ช่วยนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาแอบชอบคุณค่ะ นะเออเขามีน้ำจิตน้ำใจไมตรีชอบช่วยเหลือชอบเอาของนู่นของนี่ของนั่นมาฝากชอบมาคุยกับคุณชอบมองคุณชอบส่องคุณก็เพราะว่าเขาชอบคุณค่ะ เลิกคิดเลิกสงสัยเลิกกังวลใจได้แล้วเพราะว่าที่เขาทำไปทั้งหมดนั้นทั้งการส่องการแอบมองก็เพราะว่าเขาชอบคุณนั่นเองเออ ใครรับคำทำนายอย่าลืมพิมพ์รับคำทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะๆเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณแล้วถ้าเกิดว่าเขาก็ยังมากดไลค์กดหัวใจแอบส่องนะสิ่งที่คุณแชร์ออกไปหรือคลิปนี้ที่คุณแชร์ออกไปอีกนะเนี่ยการันตีได้อย่างดีเลยว่าเขามา confirm เลยว่าเขาชอบคุณจริงๆเออ ยินดีด้วยนะคะ